ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมที่ลืมตาดูอยู่ทุกท่านนะครับ พวกเรา Chicken Time Channel ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Delta Force กันอีกเช่นเคยนะฮะ และกำลังอยู่ในช่วง Weapon Review การเล่นและการแต่งปืนในโหมด Warfare Assault Rifle สายซิ่งกระบอกนี้นั่นก็คือ HK416 นั่นเอง เป็นปืนที่ทั้งซิ่ง นิ่งรัว และรูดแตกไวมากนะฮะ ก็สำหรับผมก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ยิงรูดดีมากๆเลยนะครับ ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะกลาง อาจจะเป็นปืน meta สายรูดที่ดีอีกกระบอกหนึ่งในซีซั่นหน้าก็เป็นได้นะครับ โอเค ส่วนของแต่งก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ของแต่งก็จะแต่งแบบคุม control balance กับสายซิ่ง ของแต่งมีอะไรบ้างทำไมต้องใช้ชิ้นนี้ เดี๋ยวเราไปอธิบายรายละเอียดกันในท้ายคลิป แต่ตอนนี้เราไปดูgameplay K416 นิ่งซิ่งรัวกันก่อนเลยดีกว่า ระหว่างรับชม ตาดูหูฟัง มือว่างๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับไก่ตัวนี้ด้วยนะครับ
โอ้โหไอ้ที่โดนอยู่สองตัว
ยังไม่ทันลงจากเขากันเลย โอ้ยมึงอย่าบังกันสิโว้ย เอาแมงปอทอดไปแดก ตาย โอ้ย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  โอ้ยเกือบตายห่า
ไอ้ SMG 45ทำไมมัน รัวจังวะ
มันคือ SMG
อืม ยิงไม่ทันแม่งเลยไอ้สัตว์
MG ระยะใกล้มันได้เปรียบอยู่แล้ว ตายไส้เปรต
เอาของมึงคืนไปไอ้เหี้ย
ข้างในวิ่งกันเยอะแยะเลย ตาย
ไม่ได้เลย
เอายาไป เอายาไปเอ้ย อุ้ยเกือบตาย เอายาไป อุ้ยระเบิด อู้ดีนะโดนนิดเดียว ล่วงอย่างไว ตาย
อยู่
คือผมไม่ได้ปกปิดนะครับเพราะพี่ไม่ถาม
โอ้เกือบตาย
เรื่องอยู่ต่างจังหวัด
ก็คือถ้าถามกูกูจะบอกกูไม่ถาม
เอาอุ้ยอุ่นวับปิงแดกเลย ตาย มาแล้วเพื่อน ใจเย็น
คนไหนที่
ตาย โอ้ยช็อตไปช็อต อ่ะลุกขึ้นมาต่อ เอ้ยยึดได้สักที
ผมว่า
เด็กส่งยา
กินก็เอามากูละ
อุ้ยอุ้ย
กินกูมึงแหละ
โอ้ได้เวลาปั๊มแต้มโอ้โหล้มกันละนาวปั๊มแต้มได้เวลาปั๊มแต้ม ปั๊มแต้มเลย <laughs> ชุบ ตายแล้วชุบต่อ วินว่ายตายเกิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชุบอีกปั๊มแต้มฮะได้เวลาปั๊มแต้ม
ไอ้พวกพูดไปอย่าง
เอ้าโดนเฉย <laughs> หัวแตก เอายาไปยาไปเด็กส่งยา โอ้ยเอ้ยระเบิดอู้ โอ้ อะฮือ ตาย ลูด ล่วงอย่างไว ตื่นขึ้นมา ทำไมต้อง B2
โคตรลึกเกินไปป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่เอา B2 ก่อนวะ
B1 ก็ ลงอีก อุ๊ยหลัง
โอ้โห ทำมิ่งมึงดีเกินหาลาก
ตาย อุ้ย B2 เต็มเลยไม่มีใครลงมากันหน่อยเหรอ
มันอยู่ข้างหน้าห้องอะนะมันไปไหนไม่ได้ไง
ตายสองเอ้ยไม่ โอเค หัวแตกหนึ่ง อ๋อนั่นก็ล้มอีกแล้วล้มไม่พักเลย
โอ้เชี่ยข้างหลัง
โอเคข้างหลังตาย ตรงนี้มาแล้ว เมื่อกี้เหมือนหลังจะเข้าปะ ไม่มี อุ้ยเกือบตาย
เฮ้ยเชี่ยข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
เอายาไป
ตัดเอ้ย
<laughs> อีกแล้ว นายจะไม่มีวันตาย เอ้ย เออ ตายละ
โอ้
อยู่ได้เท่านี้ เอ้ยชนกู เขามาทำอะไร เอ้ย มาไง เฮ้ดีดี เฮ้ยนี่มันจะเอาว่ะ โอ้โห ไซก้าลูกซอง นัดเดียวเท่านั้น
มีเหี้ยหลังมี
เออเห็นละ อุ๊โอ้เกือบตาย ควันก่อน
หลังเข้าแล้ว
ตาย วันนี้มันมี beacon แอบมาวาง beacon เนี่ย
เหี้ยรถไปอีกแล้ว
เอ้ย เออขอบใจ มาแล้วเพื่อน ปึ๊บ โอเค ยาไป ช่วยกันกัน B2 อย่าให้มันยึดไปได้ ตาย เอ๊ะเหมือนตรงนั้นโอ้โอ้ยอุ้ย โอ้ เออ โอ้มันเยอะวุ่นวาย
แตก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 
โอ้เออ โถมาขนาดนี้ กูตายก็ได้อีเวน เอ้ามันทิ้งรถ มันจะเข้าไปยึดอุ้ยตายซะ โอเคเพื่อเรายึดแทนละ
โอ้ยแม่งเยอะกว่าเรา โอ้โห
โอ้เยอะเยอะมันโถมเข้ามาเยอะ โอ้ฮอก็มา
อือหือ
โอ้ ไอ้มันนอนเนียน ส่งยาไปครับส่งยา ข้างบน โอ้ยเกือบตาย
โอ้ยเหี้ย
ตายซะอีเวน
พอระเบิดแล้วเหรอยัง
โอ้ยนี่ หมอ ทุบด่วน โอ้โหข้างบนมันยังไม่หมดอีกเหรอ
เยอะเยอะข้างบนเยอะ
เสียงตีนเยอะมาก เออเยอะเกินไป C2 กำลังโดน มันจะชุบเพื่อน มันจะชุบเพื่อน
Strategic beacon ready to deploy.
ตาย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดเกาะ
โอ้มันจะถม C2 วิ่งกันมาแถว C2 เต็ม ตาย ตาย ยาวไป ตาย
This is our last position. Secure it with all you've got.
เฮ้ย อีทางหน้าทางขึ้น T2 อยู่นี่โว้ย
We have cleared objective Charlie 2. Stay sharp.
ตายให้หมด เฮ้ย รถมันมาแล้ว รถมา C2 ว่ากูตาย
The enemy has taken objective Charlie 1. Keep alert. ตีสองไปไหนแล้ววะเอียนไปตีหนึ่งแล้วเหรอ
เออ มันโยกไป C1
Strategic beacon ready to deploy.
เออฮือโดนยิงหลังแตก เยี่ยมเอารถมา C2 อีก
ยาวอีกแล้วเหรอ
เออ
ต้องยึดว่ะ ใครอยู่ไหน
ไปรถ
โอ้โหไม่ทันได้ยิงอีกเออ
โอ้ โอ้แคมป์งี้เลยอ่ะ คงต้องปล่อยแล้วไอ้ยื้อ C1 ไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องยื้อ C1 แล้ว
ขับมาพร้อมกับโล่ แต่ระเบิดแล้วที่เดียว
Stand your ground. Defend at all costs.
โอ้โหคันใหม่
Strategic beacon ready to deploy.
C1 กำลังโดน ไม่ไหวแล้ว
The enemy has taken objective Charlie 1. Keep alert.
เฮ้ยไม่ตายวะ
Allied forces are attacking objective Charlie
กระสุน ต้องการกระสุน
The objective. Secure our last sector, whatever it takes.
ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะแยะไปหมดมีทุกที่ โอ้บันไดก็มี โอ้ย เฮ้ย skill อันนี้มันฮิวไม่ได้เวลาโดน โอเค ยากูมีเยอะเว้ย
โดนแล้วไอ้ที่
เอามันเพื่อน
The situation is critical.
ปกป้อง C1 เอาไว้
Defend at all costs.
โอ้ยเอ้ยขัดกระสุน
Allied forces are taking
เหลือ90 กว่าตัวเท่านั้น
Reinforce fire support.
หายแล้วลงไหนวะ แม่งลง C1 แน่
Enemy is severely depleted. Continue to attack and secure
ใช่เลย
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
นี่มันจะเริ่มเข้าโถม C1
Allied forces are taking objective Charlie 2. Reinforce fire support.
เราลงปืน
เฮ้ยรถ
Missile inbound. Find cover.
โอ้อ๋อนี่ของเราเหรอ อ้าว C1 พัง
Beacon deployed.
เอ้า ตึกถล่มทับตาย วางบีคอนหลวงดีกว่า
They're almost gone. Moving on.
อ้าวมีคนใช้บีคอนหลวงไปแล้ว
โอ้โหไอ้
The enemy has taken objective Charlie 1. Keep alert.
อีเหลืออีก20 กว่าตัวเอง เอา C1 พังไปแล้วไม่เหรอ
ไม่มันพังแล้วมันตอนเดี๋ยวนี้ยึดได้แล้ว
ไม่รู้ ปกติมันพังก็พังเลย
Charlie 1. Take it back now.
มันกำลังทิ้งจรวด ที่บอกจากตรงนี้ก่อน
Beacon ready to deploy.
โอ้รอดเว้ย การตี2ไว้เหลือแค่12ตัวเท่านั้น อุ๊ยแสบตาโดนแฟลช เอาแมงปอทอดไป ยังไงแล้วก็ชนะละมันเหลือแค่ไม่ถึง10ตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนอยู่สองตัว
<laughs> ชนะแล้วเว้ย
ไม่กระติกไอ้เหี้ยอะไรในกำแพงที่มองไม่เห็น
The enemy didn't break our lines. Our defensive position holds strong. Operation accomplished.
โอเคสำหรับในตอนนี้นะครับผมเรามาดูเรื่องของแต่ง K416 กระบอกนี้กันนะครับผมว่าแต่งซิ่งนิ่งรัวเนี่ยว่ามีของแต่งอะไรบ้างโอเคเรามาดูของแต่งชิ้นแรกตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือปากกระบอกนะครับผมหรือ muzzle นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะใช้ตัว Sandstorm Vertical นะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยลดแรงดีดแนวตั้งได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันค่อนข้างรัวแล้วก็มีแรงดีดแนวตั้งค่อนข้างเยอะตัวนี้จะช่วยได้นะครับช่วยได้มากๆเลยชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือลำกล้องหรือว่าบาเรลนั่นเองนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวยาวสุดเลยนะครับก็คือ Long Barrel Combo นะครับตัวนี้นะครับผมจะช่วยในเรื่องของเพิ่มระยะหวังผลได้นิดหน่อยนะครับผมแต่จะดีในเรื่องของในการช่วยคุม control ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโอเคชิ้นต่อไปนะครับก็คือ foregrip นะครับผมหรือว่า grip มือหน้านะครับซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว K1 Elite นะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคุม recoil แนวนอนได้เป็นอย่างดีนะครับผม combo กับตัว Muzzle นะครับที่คุมแนวตั้งนะครับผมซึ่งมันจะช่วยให้การคุม recoil เนี่ยทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนี่ยได้ balance ดีขึ้นนะครับถามว่าเอ้ยทำไม ถ้าจะคุมแนวนอนนะครับทำไมไม่ใช้อีกตัวหนึ่งล่ะก็คือเป็นตัว Secret Order ตัวนี้ล่ะตัวเนี้ย stat มันดีกว่าก็จริงแต่ว่าตรงเนี้ยครับผมข้อเสียเลยคือมันจะลด handling ของเราลงแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยคุม recoil แนวตั้งเนี่ยได้ยากขึ้นมานิดนึงซึ่งเหตุผลที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันคุม recoil แนวนอนได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแล้วก็มันไม่เสีย stat อะไรเลยไม่เสีย handling ไม่เสียคุม recoil แนวตั้งเพิ่มเหมือนอีกตัวหนึ่งหรือใครที่ชอบหรือถนัดอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วก็สามารถเอามาใส่แทนกันได้นะครับ และของแต่งชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัวนะครับพันท้ายหรือว่าสต็อกตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น UR Spec Ops สำหรับผมเนี่ยเรื่องของการแต่งคุม control เนี่ยตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันจะลด handling ลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับผมนะครับ rear grip นะครับหรือว่าด้ามปืนนะครับด้ามปืนผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือ AR Heavy Tower มันจะเพิ่ม stat ขึ้นมาทั้งหมดเลยครับ4 stat นะครับแถมเรายังสามารถใส่หมอนนะครับรองด้ามปืนได้นั่นก็คือตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Balance Grip Base นะครับมันก็จะบวก stat ทั้ง 4 เพิ่มไปอีกนะครับเท่ากับว่าทีเนี้ยเรามีบวก stat ทั้ง 4เนี่ยทั้งด้ามปืนแล้วก็หมอนรองปืนเนี่ยเหมือนกับเราได้ stat คูณ 2 เลยนะต่อมานะครับแม็กก็จะเป็นแม็ก45 นัด หรือใครที่แบบว่าชอบแบบสาดยิงไปเลยแบบก็จะเป็นแม็ก60 ก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ย45 นัดก็พอแล้วนะครับส่วน Red Dot หรือ Scope เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะครับผมบางคนอาจจะถนัดเป็นคูณ 3 บางคนอาจจะถนัดเป็นตัว Recon คูณ 1.5 กับคูณ 5 ก็ได้ หรือบางคนจะถนัด Red Dot นะครับเน้นยิงใกล้ๆ หรือจะเป็นคูณ 2 อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็นะครับผมตัวเลเซอร์นะครับผมก็อันนี้ผมจะติดไว้นะครับ ก็แล้วแต่คนเลยจะชอบติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยติดไว้เพราะว่า 1 เลย มันจะช่วยทำให้เรายกปืนไวนะครับเล็งไวขึ้นนะครับ2นะครับมันจะช่วยเพิ่ม stat accuracy นะครับทำให้เรายิง hip fire หรือใช้เป้าหน้าจอเนี่ยยิง ในระยะประชิดเนี่ยได้แม่นยำขึ้นเกาะกลุ่มขึ้นนะครับในขณะที่เราเปิดเลเซอร์นะครับผมถ้าเราปิดเลเซอร์นะครับผม ตัว handling กับตัว accuracy เนี่ยมันจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดไว้หรือใครที่แบบว่าไม่อยากติดกลัวแบบว่ามันจะบอกตำแหน่งศัตรูก็ไม่ต้องติดก็ได้ สุดท้ายนะครับพวกของแต่งยิบย่อยนะครับผม rear cover นะครับหรือว่าตูดแม็กเนี่ยนะครับผมก็จะแต่งแบบแต่งเพิ่ม stat recoil 2อัน แล้วก็เพิ่ม handling เพิ่มความคล่องตัวอีก 2 อันนะครับเพื่อให้ปืนเนี่ยมันมีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมมีสายซิ่งขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนตูดแม็กก็แล้วแต่เลยชอบสีไหนเลือกเลยนะครับมันก็เพิ่ม stat handling เหมือนกัน นะครับผม ก็ลองเอาไปปรับใช้ปรับแต่งเอาไปลองเล่นกันดูนะครับผมบอกเลยว่าของดีมากๆนะครับเหมือนทางผู้พัฒนาเขาแอบใส่เพิ่ม buff เข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะต้องไปลองดู อาจจะเป็นอีกปืนหนึ่งที่ดีอีกกระบอกหนึ่งในซีซั่นหน้าเลยก็เป็นได้ เพราะจากที่ได้เล่นล่าสุดเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นปืน Assault Rifle ที่รูดเร็วแถมนิ่งมากเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะว่าปืนเนี่ยมันนิ่งมากผมแทบไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะคือแบบนิ่งจัดเลย ก็ของแต่งทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปแต่งตามทั้งหมดได้นะครับหรือจะเอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ตามถนัดของตัวเองได้นะครับหรือใครที่เกียจมานั่งดูว่ามีของชิ้นไหนบ้างเดี๋ยวผมแปะโค้ดเอาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับก๊อปกันไปใช้ได้เลยหรือไปก๊อปโค้ดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแปะเอาไว้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ปืน K416 แต่งนิ่งซิ่งรัวก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและเพื่อนๆของคุณตาดูหูฟังมือว่างๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับไก่ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ